มีลูกน้องอยากจะมาเลี้ยงตำบักหุ่ง
โอเคพอกัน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 
เมนู
เบาเบาเบาต้นกำลังจะมา
ทีมงานยูทูบเบอร์พอกันพี่น้อง
แซ่บบ่น้องน้ำแซ่บบ่
แซ่บอ่ะแจ็คเป็นคนเลี้ยงเนาะมื้อนี้
เป็นได้บ่บ่แซ่บบ่
โนวิทเอาโบเอาโบ
สิ่งที่ขาดอะไรคือปลาแดกไปหน่อยเลยนะอาหารอีสาน
แน่นอนแหละ
นี่นะสิ่งที่คือกันนะสิ่งที่คือกันว่าคนคนอ่า
คน
ที่ที่ถามมาอ่าเป็นหยังคือจากมาเมืองไทยนี่แหละคำตอบคือเรื่องกินคล้ายๆกัน
ได้กัน
นะ
แซ่บพร้อม
เห็นบ่หูสลามคุณบอก
อืม
เฮ้ยเจ้าเจ้าว่ากันเขาขายรถมานี่เขาพาไปหูสลามนี่เจ้าสิติดใจอยู่นี่
ผู้สลามกินกับข้าวเหนียวบ่
เดี๋ยว
ว่านี่เลยพื้นเพเท่าเนาะกินข้าวเหนียวบ่แล้วคือบ่แล้วเลยต้องข้าวเหนียว
อิ่มท้องดิ
แม่น
หูสลามมันต้องมาตำใส่ส้มตำบ่บ่ตำซั่วหูสลามตำซั่วบ่
ย่าง
บ่เป็นหัวหอยเด้
เอาเอามาออมมันเริ่มปนหูสลามเนี่ย
ว่ากันหูหูสลามตำอันนั้นไหนอันนั้นตำปลาบ่เนี่ยโอ้
สลามต้องมาปน
ไอ้นี่มันใส่แป้งใส่หยังอยู่ภัตตาคาร
มันยังไงวะเนี่ย
แซ่บบ่
บ่แห้งเนี่ย
แซ่บบ่
แซ่บหลายกวนแซ่บแนว
อันคนเดี๋ยวมันจะ
เปิดคนเส้นแนว
ลองกินก่อนคนเนาะเดี๋ยวพอ
กระทะมัน
คอยมาตูดมันเลยคอยมาตูด
พอกันมาตูดกัน
เอามันมากินยังไง
มากินยังไง
นี่แหละ
อาหารบ้านเฮา
แบบนี้แหละ
กินเนี่ย
แบบนี้เนาะ
กินเดี๋ยวมีแห้ง
กินไปนี่แหละ
ปึงปัง
ผมผมในแห้งมากตัวเนาะ
แห้งมากแล้ว
เสียเสียดายบ่มีอันนั้นบ่มีบ่มีอันนั้น
อืม
ก้อยก้อยยังก็ก้อยดิบก้อยขมค่ะ
ซื้อเนื้อเปื่อยนี่
ไอ้ร่างเขาบอก
ผมบ่ได้เด้
วันนี้เอาให้เอา
กันหน่อยประจำเนาะพอกัน
เดี๋ยวเดี๋ยว
บ่มีคนเห็นหรอกมามาเดี๋ยวผู้สาว
เออก็ได้อธิบายก็อยู่
ด้วยมันคือจังไงวะมันคือจังยำแล้วคือจังไงวะ
มาเด้อมาเด้อกินข้าวผู้สาว
เอาเด้อ
หนูคืองามแท้สาวผู้ไทย
มาเราก็จับจูดเนาะนี่ครับพวกเอาโอ้ยใจเย็น
ไม่เห็นผู้สาวเลยจับไปโลด
สาวผู้ไทยดิสาวผู้ไทยดิ
ปลาเราไม่ได้เห็นลูกไผ่
อยู่บ้านเลย
มาอะไรเนี่ย
ดัน
แกง
ฮะเห็นผู้สาวแล้วไปแล้วบ่ได้น่ะ
ไม่ดีหมด
โอ้วันนี้เราได้ถ่ายทำนี่
ไอ้ตู่ก็เป็นคนแนวนี้ก็สิว่าอย่างนี้
แกงคือผู้ไทยอยู่ทางลาวแกง
ไอ้ตู่ก็เป็นคนแนวนี้
แกงคือ
ที่หมดเข้าหัวหน้าเนาะ
ว่าไอ้ผู้สาวไอ้ผู้ไทยทางลาวแกง
เอาละมา
คุณพอด
ในโบเห็นผู้สาวมีความสุขแล้วกินข้าวนี่เด้อเห็นสาวเห็นสาวผู้ไทยแล้วก็ยิ้ม
กับกับบ้าวเบ้า
เราเตยได้แซ่บบ่
โอ้ยเบิดตลาด
ลบขีด
แซ่บพี่น้องอาหารบ้านเฮามึง
นั่ง
ไก่
ผู้อื่นนั่งน้ำ
ไก่
เจ้ามุดดินแล้วเจ้ามุดลูกนี้อ่ะ
แม่นางหันก็ได้
เอามาแม่
ใส่น่ะ
เอากับพาหมูมานั่งเลย
ได้อะ
เสียดายไก่เอาอันนี้
ดาว
น้อย
เราเล่าใต้เราอย่าง
เบิร์น
เด้อ
พาหมูมานั่งพี่แม่ไปใช่บุญอ่ะ
นี่
ใต้กีบสาวนี่เนี่ยเรา
งานยับยังเทิงเจ้า
หน้ามุดลงนี่
มา
ตามเล่าบางเนี่ย
มา
เราลงลงลงใส่ดินว่าจะมุดลงนี่
มันเอามากินข้าวไหม
มามาเจ้า
กล้าบ่ให้เจ้าลงก่อน
อันนี้ได้ลูกทุ่งได้สมัยลูกทุ่งได้
ไปใส่สุดไทยได้มื้อนี่
นั่นเมนบ่
สาวนั่งลงเหรอแม่
มามา
มามามา
มันเอามา
วัดไอ้
สาวไทย
วัดอรุณพุ่นน่ะ
ครับ
นั่งตำ
สบายดีน้องซื้อยัง
ไป งามได้วัดอรุณ
ซื้อยัง
แม่
น้องซื้อยังก่อน
เพิ่นอายเพิ่นอายกล้อง
โอ้ยเป็นทะเล
วายก็ยังไรน้องงามงามขนาดนี้ต้อง
ได้น่ะ
ต้องให้
ไอ้เผือมันได้ออกกองนี่มันระดังเนาะ
เจ้าไปเมื่อยไวแล้วแล้วค่อยกล่อง
น้องซื้อยังนี่นะ
เขาลบเขาลบผ้ามุดลงใต้ดิน
สบายดีน้องลา
น้องดาวสาวลาวสาวลาวภูไทย
สาวผู้ไทย
สาวภูไทยสาวลาวภูไทย
เมืองอาจจะพอ
หัวเขาหัวเขาทะเลาะเอิ้นหยังก่อน
สบายดีมา
หัวเขาทะเลาะเขาเอิ้นหยัง
ซื้อ
สวัสดี
ซื้อไปเลยนั่นน่ะซื้อไปเลย
เออไอ้เผือ
ซื้อนุกกี้
นุกกี้แล้วกันดาว
เออ ดังแน่สาวนั้นดังแล้วได้สาวเผือนั่นน่ะ
สาวลาว
เออคลิปหลายคลิปเลยได้
พอกันเทื่อนี้เทื่อที่สองแต่ว่าเทื่อมีทางทายอยู่ของไว้สัมผัสเพิ่น
น้องน้องกี้โสดบ่
สาวจริง
สาวภูไทย
เดี๋ยว
โอ้ยไก่
ยิงคำถามมาซาซาเนี่ยเรามันตื่นเต้นตอนนี้
แมนอยู่
เห็นกล้องเลยสามสี่หน้าจอเนี่ยคือว่าตื่นเต้น
เวลาเขาคลิป
ไอ้ที่บ่อายเด้อ
ไปจ้องหน้าจ้อง
แสดงว่าคำถามนี่จากเอ็มซีอยากกู้
จากเอฟซีอยากพูดเลยเอฟซีต้องถามว่าโสดบ่โสดบ่ลงละ
น้องนุ๊ก
มีแฟนแล้ว
แล้วทำไม
จบเกมคลิปนี้เกมเกมอันนี้
เป่ายอกวะเนี่ยเป่ายอก
เขาไม่ดี
เอา
มีแฟนแล้วเด้
แฟนแล้ว
โอ้ย
น้องดาวได้โสดอยู่ว่ามีแฟนยัง
โสด
โสดนะสาวลาวโสดที่ต่อทางไหน
ตามรุ่นตามเชียร์เลยกันทุกคน
ทางไหน
ทางไลน์ไลน์ยัง
มันอาจจะเขินกันได้มันแบบมีแฟนแล้วมันอาจจะเขิน
น้องดาว
ไทย
กินข้าวนี่บอกกูไทยแบบไหน
อาจจะค่อยต่อ
กินข้าว
กินข้าว
ตามก้อยพี่
เฮ็ดหยังอยู่
เอสพีเลยู
เฮ็ดกินเลยอยู่
เอสเอสพีเลยู
กินหอดเด้อ
ขึ้นหอดเด้อ
คือหอดเด้อก็บอกขายคือแบบบ้านเฮาเนาะ
หัวเขาทะเลาะเด้ วางไหนเร็ว
เคยเปิดเลย
น้องดาวสาวลาวนะคะ
บ้านหลายกล่องเลยมีหลายเติบเป็นไง
เจ้าเจ้าคือเป็นตาหักแท้
ไปไปไป
ฮะ
เบิดก่อนเนี่ย
ค่อยบ่เต้น้องดาว ไอโบรอบอ
โอ้เขินเนี่ย
ไอ้โบรอบ่
ตอบความจริงเนี่ย
ตอบเลยนี่นี่
อ๋อ
ต้องเอาบ่ทันอะตอบซ้ำ
โอ้ตอบเลย
บอกแล้วบ่ทันอย่างงี้เนาะมาได้ไอ้โบรอบ่
ฮะ
ไอ้โล
วางไหน
ไอ้โบไอ้โบแล้วรอบ่
อย่าอย่าไปต่อพิษเดี๋ยวเรางายหลังเลยท่วม ตกหนักเลยนะ เกินแน่ว่า
อ่า
ต่องายหลังทวนเลยไอ้ใคร
มีหยังอีกเนาะสิเฮาบอกสิมันอยากต่าง
สู่ขวัญเลยนะ
เออ
ๆอ่ะสู่ควันซะ
เอาผูกแขน
ผูกแขนปวดไข่
มือสันวันดีมือสี
มีใส่แขน
วันสอบบ่ กอบวันงาม
อะไรน้องดาวน้องดาวน้องดาวได้โสดบ่น้องดาวนะ
โจดไม่กี่ว่าโจดป่ะฮะ
จานจาน
เราหยอกก็สิว่า
น้องดาวโสดบ่น้องดาวน้องดาวโสดบ่นี่น้องดาวโสดบ่นี่
คือทุกคนเนี่ยทุกคนเนี่ยถามว่ามันแต่งงานที่ว่าโสดเนี่ย
ถือว่าโสดเนาะ
แม่นแค่ยังว่าแต่งงานก็ถือว่าโสด
เอานุกกี้แต่งงานเลยบ่โอ้ยตัดออกตัดออกตัดออกอะไรอะไรโอ้
ไปยัง
ทุกคนเนี่ยก็ต้องมีทิศเลือกเนี่ย
พระเจ้าแต่งงานแล้วไปเข้ากล้องบ่
แต่งงานแล้วบ่ให้เขากล้องตัดออก
ค่อยไอ้ถามน้องเรื่องอื่นได้บ่เรื่องเรื่องแฟนจะมาถามเลย
อ่าน้องน้องมาอยู่เมืองไทยจักปีแล้ว
ยังบ่ฮอดปี
ยังบ่ฮอดปีน้องมาเล่นหรือว่ามาเที่ยวหรือว่ามาเออน้องมาเที่ยวหรือว่ามาทำงาน
ตอนตอนแรกตั้งแต่มาเที่ยวแต่ว่าอยู่โดนๆไปก็อย่าเฮ็ดงาน
โอ้ปัจจุบันนี่น้องเฮ็ดงานหรือยังหรือว่า หางานอยู่หรือว่าแนวใด
ยังบ่ได้เฮ็ด
ยังบ่ได้เฮ็ดหางานอยู่น้องอยากเฮ็ดงานแบบใดเพื่อมีแบบคนอยากหางานให้หรือว่ามีงานก็แนะนำน้องคนใดเนาะพี่น้อง
ไม่ก็เฮ็ดงานไป
งานหยังก็ได้
งานหยังก็ได้ เฮ็ดเป็นแม่บ้านขายอาหารจังซี่แม่นบ่
งานยังก็ได้ครับ
งานงาน
เอองานหยังน้องต้องเน้นแน่อยากได้งานแบบใด
เอาเอาลูกเพื่อคอย
เป็นเด็กเสิร์ฟเนาะอยู่ในหาอาหารเด้อพี่น้องเด้อหรือว่า
ไปเป็นลูกเพ้อแล้วว่า
นี่ป้าอยากได้
ป้าเราอยากไปเป็นลูกเพ้อ
ได้เขาขายของที่สุดจะติดตาม
ลูกเพอสิเลยอี
ลูกโบสิเด้ออี
ใช่เขาโสด
คอยทำมักมักคำนึงก็จะบอกผู้ไทยไหม
บ้านบ้านสองหลังบ่ป๋า
เออสองหลัง
อ๋อ
สี่ขั้นเราจักสิให้ไผ
เออน้องไม่เห็นงาน
ก็ไม่ซอยพร
น้องไม่เห็นน้องมาอยู่ไทยบ่ทันละหอดปีบ่
แม่น
น้องน้องมาเที่ยวแต่ว่าตอนนี้อยากเฮ็ดงาน
แม่น
ก็ถ้ามีงานก็สิเฮ็ดงานแบบนี้แม่นบ่โอ้ถ้าผู้ใดมีงานก็ติดต่อได้ทางไหนน้องบอก
ซุปเปอร์กล้องครับตอนนี้
ซุปเปอร์กล่อง
ติดต่อแต่ทั้งช่องของน้องน้ำกันแล้วกันเนาะคอมเมนต์มา
ติดต่อ บ่ติดต่อมาติดต่อมาหาไอ้โบกอะไรเนาะ
โลดมันจะ
เพราะว่าไอ้โบแล้วมีเฟซเด้เอาสารน้อยโบเนาะติดต่อเนาะพี่น้องเนาะเฟซเฟซบุ๊กอะไรแบบเนี้ยนะคะ ก็
ไม่ใช่เฟซ
เฟซก็มีเด้แล้วมีเฟซพอ
เพจเพจเพิ่นเพจบ่แม่นเฟซ
คนเด้คนเด้
ไอ้โบเอาสิถามมามีมีงานให้ติดต่อมาหาเจ้าเนาะเพราะว่าน้องติดเจ้ากับน้อง
ที่เนี่ยขอคนอุปถัมภ์ดีกว่าการหางานเนี่ยมันอาจจะเป็นแบบว่า
อ่าอ่าฮะอ่าฮะ
มันอาจจะผิดระเบียบเนาะ
โอเค
เพื่อที่ไม่อยากอุปถัมภ์น้องกับมีการวางๆกับให้น้องไปซอยเด้อ
อ๋อ ค่ะ
นะ
ยาวได้แบบ
อ๋อ
ค่าแรงก็คือว่าขอเริ่มต้นเดือนละสามหมื่นกันแล้วกัน
<laughs> เออเอา
สตาร์ทสามหมื่นบ่ครับไปจังซี่ได้สำใด
บ่ดีบ่ได้ปีหนึ่งก็
โอ้ถ้ามันได้ก็ดีเลยเนาะ
สตาร์ทนะ
สตาร์ทบ่
เจ้าเอาไปโลด
สตาร์ทคันกีบนี่
ได้กินข้าวก็
อ้
ก็สิพอไหวอาจารย์
เอาดอกว่าเลย
าว
บาทนี่ก็สิบ่ไหวได้
อันนี้สตาร์ทเด้
แค่
เจ้าเอา
บ่
สตาร์ทนะ
ไปโลด
อืม
ได้กินข้าวก็เอาดอกค่อยไม่เอาดอกเงิน
สักกีบนี่ก็สิไหวอยู่นะสักกีบ
อ๋อหยอกเล่นนะแล้ว
เดือนนะ
สักบาทก็
กันเนาะ
น้อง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 
ค่อยเป็นค่อยไป
แค่สตาร์ทสามหมื่น
มามาเห็นประเทศไทยแล้ว
ต่อไปนะไม่ไม่ต้องพูดถึง
บ่บ่บ่หลายโพดเนาะ
น้องรู้สึกว่าอยากอยู่ประเทศไทย
อาจจะเตยสิไหวอยู่จะเตยเนาะ
ถึงบ่ อยากอยู่
โอ้สามหมื่นกีบไว้อยู่บ่
บ่อยากคิดฮอดบ่คิดฮอดบ้านเลยวะ
เจ้าขายก๋วยเตี๋ยวประมาณสองปีข่อยมัน
มันก็เป็นบางช่วงบางช่วงก็ขึ้นหอดบางช่วงก็
เออแต่ว่าอยู่ไทยนี่ก็
สามเดือนเบิดพอดี
มันหลงแล้วหลง
คือ
แล้วไอ้
ประเทศไทยแล้ว
แม่นบ่จะลงประเทศไทยแม่นอยู่บ่
ยันเมียให้มันมีดอก
แม่
อ่
ตี
หลงแล้ว
มันสบาย
า โอ
เมียผู้เดียวว่าดูแล้ยังบ่ได้ว่าซั่นเมียเว้าให้
ไปเจอก็สบายมันคืออยู่บ้าน
โอ
ซุมื้อนี้
้ไป
บ่
ที่บ้านเจ้าอยู่บ้านนอกพี่บอก
ซะเลยก็สบาย
เมียเว้าให้ได้คันดังแล้วอย่าไป
แม่
อยู่บ้านเจ้าเป็นแนวใด
เฮ็ดคือเขาเด้อว่ะเฮ็ดคือไผว่ะ
แบบ อยู่ชนบท
เรา
เออ
อยู่ชนบทบ้านนอก
เอาเมียสองมาแต่ภาษาเอาเมียสองเดียว
เออบ้านนอกชนบท
เอออย่าคันดังแล้วอย่าไปเฮ็ดคือคนอื่นได้ว่ะโอ้ยบ่เฮ็ดดอก
กะเนาะ ถนนหนทางก็บ่ดีคืออยู่เมืองไทยแม่นบ่
น้องก็ว่า
โอ้ยเป็นทางแดงอยู่ยามฝนมากกับ
เมียผู้เดียวยังเลี้ยงบ่กุ้มว่ะเมียเว้าให้นะแม่นบ่
ยาม
เราไกล
แม่นบ่
ฝนมากกับ
เมืองไทยแล
ไอ้ไอ้โอกาส
มีไว้
้ว
กินกินกินไอ้โบไปซื้อไก่ให้น้องอีกแห
เออแม่น
คนผู้ให้ไปสิคนหน้าตาไปสิ
น่จักชิ้นหนึ่ง
ก่อน
ใจรอนะบอกให้
ก็น้องเนี่ยโบ
อ๋อ
ใจรอนะ
ไอ้โบป้อนน้องแหน่
บอกคำได้คำนั้นเด้
ฟังโลด
เท้าหักน้องนะ
แม่
เท้าหักน้องเขาต้องสนับสนุนน้องเนี่ย
แม่น
เพราะว่ามีคนมุมหลายๆคนที่มองน้องอยู่เนี่ยเดี๋ยวมันจะเข้าใจผิด
แม่น
สาว
ค่ะ
นะ
ลาวกินตำบักหุ่งพี่น้อง
อ๋อโดยโดยโดย
สาวลาวกินตำบักหุ่ง
เท้าไปป้อนน้องเดี๋ยวมันสิเป็นการว่าเฮ้ยเขามีความสัมพันธ์ลึกซึ้งกันบ
อืม
เจ้าเจ้า
่เ
อืม
มาที่ทางแล้ว
กิดมีคนมาเบิ่งมันอาจจะแบบเข้าใจผิดจังซี่เนาะ
นี่ยูทูบเบอร์ทั้งหมดประเทศลาวเขาดังเลย
น้องน้องน่าฮักบ่
ที่น้องบ่ได้น่าฮักนะ
เนี่ยเออ
ดังฮัก
น้องบ่ได้น่าฮักเด้
แต่บางดังฮัก
หน้ามากหน้ามากแต่ว่าภาษาพูดไทยว่าหน้ามาก
จริงน้องน้องน้องมีเสน่ห์
น้องมีเสน่ห์
มีเสน่ห์ในตัวของของแต่ละคนเนี่ยคนก็มีเสน่ห์
เอ้าน้องดาว <laughs> งามอยู่
เออหน้าฮักหน้าฮักได้เจ้านั่นภาษาลาว
ยัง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 นักสังภาพนี่ก็มีเสน่ห์เด้
ไอ้โบ
ฮะ
ลงง่ายด้วยนี่
<laughs>
ไม่ระวังไงเด้เออ
ลงง่ายด้วยนี่
ระวังหลังนะจ๊ะ
อาบยังเนาะน้อง
อยู่โรงงาน
งานอยู่โรงงาน
ก็ปากบ่ติ่งทางไหนยังยันผู้หายบ่
<laughs>
เมื่อจะได้
โบ
จริงๆแล้วน้องมันก็อยากเว้า
คนไหน
แฟนแล้วเรา
เด้
คนไหนกล้อง
ญาติแฟนเราหาย
โอ้มื้อนี้มื้อนี้หยุดบ่
อายกล้อง สิไปอายมันหยังกล้องบ่แม่นคนเด้
มื้อนี้หยุดบ่น้อง เฮ็ดงานหยังเฮ็ดงานหยังเจ้า
เนาะ
เย็บผ้าอยู่โรงงานเงินเดือน
เก่งเนี่ย
เยอะอย่างนี้นะเยี่ยมตาปะ
ดีบ่ เงินเดือนหลายบ่
บางคนยีพาได้
นี่ผาเก่งดิ
นั่น
โอ้มีแต่ มีแต่แนวยิบมีแต่แนวเขียนมีแต่แนว
เออบางคนยีพาค่อยๆเมื่อนี้กับยีพาได้
เพิ่นมาเฮ็ดงานอยู่ไทยหลายปีแล้วบ่คนน่ะ
ไปปีแล้วมันทำงานอยู่ใช่
สามปีเคยกลับบ้านหรือยังหรือว่าบ่ทันได้กลับเลย
โอ้
แล้ว
อ๋ออ๋อกลับทุกปี
ยังกลับตอนนั้นเอาโบนะบ่
เดี๋ยวเด้อหลังจาก
น้องน้องบ่โสดอะลีนะ
เราเราว่าแต่งงานเราก็ต้อง
หลังจากที่เจ้าของช่องสัมภาษณ์น้อง
จังไดว่าว่าบ่โสดแล้วบัด
ค่ะ
เดี๋ยวให้น้องยกคำถามหาเจ้าของช่องบ้างเนี่ย
หัว
โอเค
นั่นนั่น
ได้ได้ได้
เจ้าของช่องนี่โสดบ่
ย้อนนะได้บาทดิ
ของช่องโสดบ่
มันต้องแบบนี้เนี่ย
โสดบ่เจ้าของช่อง
โสดครึ่งหนึ่งบ่โสดครึ่งหนึ่ง
มันจังไหนอรรถรสในการรับชมเนี่ย
อ้าวเอาดีๆเด้อ
โสด
จากสุดแล้วแต่ประเด็นเป็นนัวเลยเนาะใส่บ่แซ่บ
จำถามเจ้าสองสามรอบแล้วแซ่บบ่อยโบ
นี่
สิเพิ่นสิถามว่ามีผู้สาวมานั่งข้างๆกินข้าวแซ่บบ่แหละความหมายแม่นบ่
อืมใจให้กิน
หรือ
อ๋อ
แซ่บ
บ่แม่น
หลายกว่าให้กินแซ่บแล้ว
มาถามมาถามมาติดต่อไปแล้ว
เออๆๆ
อืมนี่แหละความสุขของ
ถามมา
พวกเฮาพี่น้องเอ้ย
พูดแล้ว
สุขของพวกเฮา
แล้วจะเราได้แล้วเนี่ย
<laughs> พวกเฮา เออพี่น้องติดตามคลิปต่อไปสบายดีค่ะบ๊ายบ
อืม
เอ้าทายข่อยโยเนี่ย
าย บ๊ายบาย
เออ
ไปมาข่อยเนี่ย
สาวผู้ไทยสาวลาวเด้อพี่น้อง
เออ
โอ้ย
โสดสวยนะคะน่ารักตอนนี้ก็
เออ
บ่เต็มน้ำ
หาคนอุปถัมภ์นะคะเงินเดือนเริ่มต้นสามหมื่นบาทค่ะ
เออเจ้าบอก